สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Lucky Up วันนี้จะสอนการถอนเงินของ Lucky Up เข้า True Money Wallet ว่าเขาถอนยังไง ใครที่เป็นสายเกมแล้วอยากจะหาเงินฟรีก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป Lucky Up เกมที่พี่เล่นบ่อยที่สุดก็คือตัวนี้ T-Block ก็เป็นเกมสนุกนะ ในคลิปล่าสุดที่เอามาแนะนำอะเกมเขายังเอ่อยังล็อกอยู่ แต่ว่าตอนนี้เกมมีเยอะแล้วนี่คือเกมเขาก็ไม่ได้ว่าถือว่ามันมันยากอะไรมากมาย แต่ว่า อืม พี่ว่าก็ได้อยู่นะ เออ แล้วถอนขั้นต่ำก็แค่สิบบาทเอง ลองลองดูละกันสำหรับคนที่อยากหาเงินฟรีจากแอปนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะสอนการถอนเงินให้ดูว่าการถอนเงินของแอปเขาถอนกันยังไงนะ ในการถอนเงินของแอปก็คือตรงนี้ เมนูที่เขียนว่า Exchange เสร็จแล้วให้เราเลือกกระเป๋าที่เราอยากจะถอน ก็ PayPal ไม่ได้ พี่พาวพี่เคยลองแล้วไม่ได้ เอานี้ดีกว่า True Money Wallet อืม True Money Wallet มีแปดพัน แปดพัน อ่ะ เดี๋ยวพี่ถอนอันนี้เดี๋ยวสิบหกบาท เขาถามว่าเราชัวร์ใช่ไหม อ่ะ เรากดที่โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ อ่านตรงนี้นิดนึง จะรอประมาณสิบวัน สิบวันนะ ขั้นตอนถัดไปก็คือกดตรงนี้ Account Phone ตรงนี้เขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet นะคะ ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ โอเค เสร็จแล้วกดที่คำว่า Redeem Now ได้เลย อันนี้คือเขาบอกว่าเขากำลังดำเนินการถอนให้เรา อ่านี่สถานะคือกำลังดำเนินการ อันนี้คือการถอนของเขาจะเป็นแบบนี้ ไม่ยาก การถอนเงินของแอปไม่ยากนะคะ การเล่นเกมของแอปก็ไม่ยากเหมือนกัน นี่ไม่ยากเลย ก็อย่างที่บอกค่ะในคลิปที่แล้ว อย่างที่พี่บอกว่าเกมมันมันเล่นง่าย มันหาคะแนนง่าย แล้วก็การถอนเงินขั้นต่ำก็แค่สิบบาท เราหลายคนน่าจะสะสมได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าการเล่นเกมมันไม่เหมาะกับเราก็หน้าโปรไฟล์มีเลือกเอานะคะว่าเราชอบแบบไหน การหาเงินออนไลน์ ตอนนี้ก็จะมีเล่นเกมแล้วก็ทำแบบสอบถาม ส่วนอย่างอื่นก็มันมีบ้างแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบคงทนคงที่ขนาดนั้นนะคะ ก็เลือกเอาละกันว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราชอบเล่นเกมเราก็เน้นเล่นเกมไปแล้วก็ขยันแนะนำเพื่อนไป แต่ถ้าเราไม่ชอบแนะนำเพื่อน เราไม่ชอบเล่นเกมก็แบบสอบถามก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนยอดเงิน เดี๋ยวยอดเงินเข้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะคะ